แต่บ่
เฮ็ดที่บ่ครับ
แหกขนาดนี้
นั่นดิดอกแดงๆดอกเอียงตะเนาะ
ใช่
พูดซื้อนั่น
ใช่เหรอ
เห็นบ่
โอ้ เห็ดแดง
เห็ดแดงเห็ดแดง
โอ้หลายอยู่หลายต้มหนึ่งแหละ
อู้ แสดงว่าปลามันอันนี้ตัวนี้เซอร์ใบไม้ตัวนี้
ฮะ
อู้เต็มเลยนั่นน่ะ
เต็มแล้วปลาขาวเนี่ย
ปลาเซอร์ใบไม้โอ้โหพี่พลอยเม สมพ่อดอกเรามาหว่านแห
หวานไหม
แสดงว่ามันง่อม
ง่อมแล้ว
ง่อมไอ้ใบไม้มันเน่า
มันโดนฝนน้ำ
ปลาโถหามองใส่อ้อมได้ป่ะนี่ตาน้อง
ฮะ
มองใส่อ้อมได้ป่ะ
ก็ใส่กันติดแล้วไปเอาใส่ปะ
ถือบ่
ปลาขาวในขนาดนี้ไหมมองไหม
โอ้สองเส้นนะ
เออ ไปใส่กันติดเลยแหละ
อู้ ปิงวิบเลยเนี่ย
ไปเอามา
ผมหามองก่อน
บ่นี่กำลังนี่แหละ
ติดเต็มเลยบ่
โอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งตาน้องห่าวก่อน
นี่ขนาดนี้แหละ
เอาห่าวก่อนห่าวก่อน เบิ่งเราห่าวแหครับผม โอ้สุดยอด
ปลาขาวอ่ะ
อุ้ยปลาขาวอีพอยแม่
ใส่แล้วตุ่มหนึ่ง
พอได้ต้มอยู่แล้วเนาะ จักเส้นนี่ตาเนาะ4เส้นบ่ได้บ่ ใหญ่โพดบ่
ขนาดนี้เลยขนาดนี้
โอ้
กี่เส้น
อู้นี่แม่
นิ้วโป้ไหม
เป็นฝูงเลยมันออกมาข้างนอกอ่ะ
นิ้วโป้ไหม ปลาขาว
เฮ้ย หากินหมานกับแต่ตาน้องนี่แหละ
โอ้หากินแบบนี้เลย
หากินหมาน เฮ็ดก็ปล่อยให้เขามาเอาไปจนหมด ผมก็ไปพอ3ดอกเราบ่ย่างเบิ่ง
โอ้ตามโลก
<laughs> ไม่
หาก็เจอแล้ว
ผมบ่เลยย่างอ้อมสระ อุ้ยปลาขึ้นคักเลยเนาะตาน้องเนาะ เฮ็ดที่บ่ครับมัน
ที
หาอยู่หากินเนาะครับมาพอเพิ่นก็เลยเบิ่งปลามันขึ้นมันง้อมต้นไม้เน่าครับใบไม้เน่า
ปลาขาวมัน
โอ้ ใส่อ้อมเลยเนาะ
ให้อ้อมใน ต้นไม้นี่ ไปใส่มัน
ผมย่านแต่มันบ่ออกนะ วันแจ็ครอบแล้วครับนี่
ต้องรอ ต้องรอมีนะ
รอบแรกได้บ่
อายุ
หลายอยู่ดีเนาะ
ไอ้ต้มหนึ่งไง
บาทเดียวตมหนึ่งครับผมรอลุ้นเบิ่งบาทนี้ กึกกักกึกกักอยู่ดีเนาะ งามไม่หลายบ่ครับ
โอ้หลักใหม่เต็ม
โอ้ยตาย
โอ้ มองผู้ใด
โอ้ยบ่แม่นหลากใหม่ตัวนี้โอ้ยเขามาใส่ก่อนแล้วนี่
โอ้มองผู้ใดวะ โอ้บดถึงแล้วเนี่ย
โอ้เจอบักคักเลยครับผม โอ้ยว่าสิมาใส่หมองเจอบักคักเลย
ผู้ใดวะ
เจอเต็มเต็ม
ผู้ใดบ่มี
งานเขา มองจากเส้นนั่นตาเนา เฮ้ยแต่มองเขายังบ่ถึกเลยผมสิถึกบ่
โอ้บ่ถึง
ผาดเลย
ถึงที่เดียวแล้ว
ไปว่านข้างหน้าครับ จะบาทหนึ่งไป
โอ้ถึงที่เดียวแล้ว
ถึกรอบเดียวแล้ววะ
รอบเดียวแล้ว
นี่เอาอีกบาทหนึ่งแล้วย้อนปุ่มเอา นี่ไงดอกหนึ่ง เห็ดเบื่อ
เฮ้ย
นี่เห็ดเบื่อ
นี่เห็ดด้วย
เอาแต่น้องเอาตรงนี้จะบาทหนึ่งเอา นี่ดิขึ้นมาแซวเลยนี่ อู้ปลาขาวโอ้ปลาซิวคือตัวใหญ่แท้ ปอดโถ ปลามันงอมไหม ผมต้องหา มองมาใส่แล้วนี่ เอาเราลุ้นกับเราอีกบาทหนึ่งครับผม
มองน้ำมันขาดแล้ว ไฟทิ้งมอง
ของตาเอบ่
นะ
ตาเอบ่
ไฟ
อู้นี่นี่จะน้องเอาขึ้นมาเซลเลยนี่เอาเลยเลย
มันห่างอ่ะ
อู้
ห่างนะ
ลุงน้องเราสิว่านให้แล้วครับผมบาทเดียวบาทเดียว เที่ยวทั่วไทย โอ้โห มันบ่ยอมออกเลยบัดนี้ เป็นฝูง ปีที่แล้วผมเก็บเห็ดได้บัดนี้แหละครับผมบักหลายเลย ห่างจากไอ้ ตัวพุ่นเก็บได้ที่หม้อเก็บมันบ่ มันอีกเลยประมาณอีก2 อาทิตย์จังออก
เห็ดหลายอยู่ค่ะ
มัน นี่แม่ตานอนนี่แม่นี่แม่นี่แม่เลยไปหน่อยหนึงไหม
บอก
ปลาเขามาใส่หม่องดักไว้หม่องนี้นี่
ปลาหน่อยหน่อย เย็นเย็น
เลยไปหน่อยนึง มันออกอยู่พุ่นเลยพุ่นหม่องกลางๆพุ่น บ่าวน้องก็มารอเบิ่งน้ำฝนตกเมื่อคืนครับผม โอ้ตรงว่านแห้งเติบอยู่พอได้น้ำอยู่เนาะตาเนาะ พอได้น้ำอยู่เนาะ นั่นดิ
ฝน
ปลาล่อออกจนว่าเนาะ อุ้ยปลาขาวหน่อยไหม
แหบ่นั่น
เฮ้เรามันใหญ่โพด
นี่ แห ที่ นี่จะปลาหน่อย
ปลาเขาฝูงแล้วนี่ เจอปลาเข้าฝูง ผู้เด้นี่กำลังสิออกไปนั่นน่ะ ดีห้วยนี่เขาบ่ได้ขุดเนาะถ้าขุดนี่ดับแนว อุ้ยตะเนาะอุ้ยงานเขารอบสอง ปลากำลังเข้าฝูงเอาตีไปให้ได้ตีไปให้ได้ รอบแรกก็เจอมอง นั่น รอบสองเจอ โอ้ย เอาเฝ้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 าเอา โอ้ งาใหม่ก็หลายโพดเนาะ <laughs> อุปสรรคนี่สิแหละเวลาหว่านแห แต่ถ้าว่าบ่คือนี่แล้วมันสิได้หลาย คันถ้าว่าบ่คือแล้วมันสิได้หลาย คันถ้าว่าคือแล้วมันจบ
โอ้ โอ้
อย่าบอกนะว่างาใหม่อยู่แถวนั้น โอ้ย
ทีเดียวแล้ว
เจอปลาเข้าฝูง ปลางอม
เปล่าทีเดียวแล้ว สู้เนาะ
ถือบ่ ตะเนาะถือบ่
ฮะ
ถือบ่
ถึกแล้ว ถึกแล้ว
มืออื่นแห่งสิขึ้นคักเนาะ ยามเช้าไง
ถ้าฝน
บ่กับถ้าหมู่เฮาหายไปนี่มันก็สิออกหลายเลยนี่
แม่นอยู่
ปลาใบไม้มันเริ่มเน่าแห้งแล้ว พี่น้องเลย เดี๋ยวไปหามองมาใส่ไว้ก่อน
ไม่ไหวอ่ะ
ไปหามองมาใส่ไว้ก่อนเนาะ ใส่แล้วเฮากะไลเอาเลยบ่ตาเนาะ ใส่แล้วเฮากะไลเอาเลยเนาะ
ไหน
ใส่แล้วเฮากะไลเอาเลยเนาะ โอ้เจอมองผู้ใด ยกเบิ่งขนาดไหม
ไหน
มีมองอยู่นี่
บ่มีหรอก มีแต่แถวนั้นแหละ นี่มาใส่นี่เลยทีนี้
ใส่เลยเนาะ
ใส่เลย
กางเกงในก็บ่ได้ใส่มามีกระปิงบ่นี่
ใส่อ้อมนี่เท่านี้
ผมบ่ได้ใส่ไอ้ลิงมานี่
ตี้ตี้ตี้มา
ผมบ่ได้ใส่ลิงมา
บ่ต้องใส่หรอกพอเลย
กระปิงบ่มีบ่ โอ้เอาละครับไปหาอันนี้ก่อน เรา งานเข่าสองรอบแล้วครับผมปล่อยเราไป ต้องใส่มองรุ่นไหนนี่ตาเนาะต้องใส่มองรุ่นไหนนี่
อยู่ไหนอยู่
โอ้ ปลาเขาฝูง
เขาฟูงมันขึ้นมา ทีเดียวเอง
คันแม่นวันแตกว่าหันนี่คักเลยเนาะ โอ้ทีเดียวทีเดียว แต่ก่อนเห็ดพึ่งขมมันออกอยู่นะคือบ่เห็นมีออกรอฝนอีกบ่ ว่านมึงนี่บ่
บนนี้
อ้าวใส่มอง
มันบ่มีไอ้ใบไม้เด้
เดี๋ยวผมไปเอามองมาใส่กันเด้อ โอ้มันตะเนาะ บาทเดียวเที่ยวทั่วไทย
ได้ต้มอีกแล้ว
ได้ต้มหนึ่งแล้วซ้ำนี่ก็ เลี้ยงเมียใหญ่แล้วคันแม่นมีเมีย แม่นบ่
ไปได้กับพี่แล้ว
แม่นบ่เดี๋ยวไปหามองมาใส่ก่อนครับ โอ้มายำเบ็ดยำเสาครับผม เบ็ดหาย อ้าว มีคนมาก่อนบ่มาสวยโผดบ่ น้องโอมเอ้ยบ่าวโอม เสียบไว้บนนี้ แม่มาก่อนครับพี่น้อง จอด บ้า ถือปลามันสิบ่นี่บ่เกี่ยวบ่เนาะพี่น้อง อีบเอียงขาวๆนะ โอ้โหไปตรงไหนเนาะ เบ็ดผมมันนี่เบ็ดหายครับผม ขั้นแรกที่บ่าวโอมใส่ เดี๋ยวผมเนี่ยหาก่อนเด้อพี่น้องมาสิ ยาวขึ้นไป เนี่ยมาก่อนมันต้องมีสั่นสะเทือนแหละ เอียงอ่ะเอียงอ่ะ